ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ในป่นจิล้อใส่แมงดาเด้อแมงดาไปกินนะ อันนี้ไข่แมงดา
ว้าว
แมงดามีไข่พร้อมตัวแม่ตัวผู้ อันนี้หอม แต่บ่ค่อยหอมเพราะว่าเป็นตัวแม่ตัวแม่
กลิ่นอ่อนมากเลยนะแม่
ตำป่น ใส่ผักหอมก่อน ตำผักหอมใส่ก่อน ผักหอมก็ปลูกเอง จิล้อก็ขุดเองบ่ได้ซื้อเพิ่น
ว้าวมื้อนี้ไม่เสียตังค์สักบาทเลยนะเนี่ย
วันนี้ไม่ได้เสียตังค์ ไม่ได้เสียตังค่ากับข้าว
<laughs> เธอพ่อไปขุดมาจริงๆนะ
พอไปขุดกับมือพอเลยเด้
ไม่ใช่พ่อไปขุดมาจริงๆเป็นแบบ
อ
เธอฉันมีคลิปอยู่ว่านักขุดแห่งบ้านพิมานท่านักขุดจีล้อแห่งบ้านพิมานท่ามีคนมียอดวิวเยอะมากเลยนะ ใน YouTube ของแม่น่ะ
พอไปขุดเอง
เอ้าพ่อไงพ่อไปขุดเองไงนักขุดจีล้อแห่งบ้านพิมานท่าไง พ่อไปขุดแล้วก็ เอามาใส่ฟรีซไว้ แม่กำลังตำอยู่
แซ่บแซ่บ เอามาซิมเนาะ อ้าวซิม
เอาช้อนให้ลูกหน่อยแม่
จางไม่เข้ม ใส่น้ำปลาอีกป่ะ ไม่พอ
น้ำปลาพอแล้วแม่
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
ไม่ได้ใส่ชูรส
ว้าว แม่ใส่ชูรสเลยนะ แม่เดี๋ยวนะ ความเผ็ดขึ้นแล้วเอาน้ำปลาลงหน่อยก็ได้
เผ็ดบ่
จ้ะ
มันก็ใช้จิ๊บเดียวก็จะเผ็ดวะ อุ้ย อ่ะชิมได้เลย
เคขึ้นไหมเมื่อกี้เผ็ดเผ็ดแบบ
ไม่เผ็ด
บิ๊กติ๊บเลย
พอดีแล้ว
พอดีแล้วใช่ไหมคะ
พอดีแล้วค่ะ
คุณแม่ค่ะยกให้ดูหน่อยค่ะ ว้าว
เรียบร้อย
ว้าว อืม
ข้าวเหนียวนี้กับป่นจิล้อ ลงขาลงไป ลงไปเดี๋ยวก่อน ขาลงขาลงไปเนาะ
อืม
กินนี่มันไม่ได้กินแล้วก็อาหารหมูเพียบ
ว้าว
อาหารหมูเพียบ กินข้าวหรือยัง ป่นจิล้อ